ก็สวัสดีตอนเช้านะครับของวันอังคาร วันนี้ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็ออกมาจากสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพนะครับ ก็ขี่ออกมาเลาะ ชายหาดสวนสนนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเงียบ เพราะว่าเป็นตอนเช้าด้วยแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยนะครับ ก็เลย นักท่องเที่ยวบางตานะครับ น้อยยังไม่มีคนมานะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไป ดูบริเวณชายหาดสวนสนนะครับ สักนิดหนึ่ง ไปเดี๋ยวเข้าไปจอดถ่ายดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาจอดแล้วลงมาดู บรรยากาศบริเวณชายหาดสวนสนนะครับ ก็ จะมีเตียงผ้าใบให้ นักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ภารกิจวันนี้ลุงน้ำตาลก็ จะขี่เลาะๆไปก่อนกลับชลบุรีนะครับ ก็จะขี่เลาะๆไป แต่ก่อนจะกลับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอาจจะนอนนอนที่ไหนอีกสักคืน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะไปได้ได้ไปได้นอนที่ไหน ตอนนี้ก็พามาเก็บบรรยากาศชายหาดสวนสนนะครับ ในวันที่ เงียบๆอยู่นะครับ เพราะเป็นช่วงเช้า น่าจะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาสักเท่าไหร่ นี่นะครับ ชายหาดสวนสนฝั่งนู้นก็ ไม่แน่ใจว่าเกาะเสม็ดเป็นนี้หรือเปล่านะ น่าจะเกาะนี้นะครับเนี่ยเกาะเสม็ด นี่นะครับ เพื่อนๆเกาะเสม็ด ก็อยู่ด้านหน้านี้ ถ้าเทียบเรือก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ถ้าเทียบเรือบ้านเพนะครับ ที่จะขึ้นเรือข้ามไปเกาะเสม็ดนะครับ เนี่ยอยู่ด้านโน้น ก็ข้ามเรือขึ้นไปโน่น ก็ลุงน้ำตาลเคยไปดำน้ำอยู่นะครับ ดำน้ำที่เกาะ เกาะเสม็ดเสร็จทุกลาย อยู่ด้านโน้น แต่ค่อนข้างเงียบนะครับ เป็นช่วงเช้าอยู่ แปดเก้าโมงเช้า ต้นอันนี้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ทางแถวโซนระยองเนี่ยจะมีต้นประมาณนี้เยอะ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะขี่เลาะๆไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไปหา จุดแคมปิ้ง บริเวณ แถวแถวเมืองจันทร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะได้ไปตรงไหน มาติดตาม ชมกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ที่ลุงน้ำตาลขี่มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มาเจอสวนวังแก้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นใช่ที่เดียวกับที่สวนวังแก้วที่คนเขามากางเต็นท์กันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองแวะเข้าไปสอบถามนะครับเพราะว่าสวนวังแก้วที่ลุงน้ำตาลดูจะเป็นจุดให้กางเต็นท์นะครับริมทะเลนะครับ เดี๋ยวจะลองถามดูว่าใช่หรือเปล่า นี่นะครับเลี้ยวเข้าไปด้านใน ไปถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า เนี่ยเดวิดเขาก็มาอยู่นี่มา ตอนนี้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่ดูแลสถานที่นะครับเขาบอกว่าถ้าเข้ามาดูไม่พักเนี่ย ก็ให้เวลาสิบห้านาทีในการสำรวจนะครับ ส่วน ถ้าถ้าอยู่เดินเล่นเที่ยวจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ย ก็คนละยี่สิบบาทนะครับก็โอเคนะครับไม่เป็นไร ถ้าเสียก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ไม่เสียก็ไม่เป็นไรโอ้ย นี่ ไป เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้ามาแล้วให้อยู่แยกที่สองนะครับ แยกที่สองเลี้ยวขวา ก็ ไหนๆผ่านมาแล้วก็พาเพื่อนๆแวะเข้ามาดูทิวทัศน์ทางเข้านะครับ ของจุดกางเต๊นท์สวนวังแก้วระยองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปแยกหน้าเลี้ยวขวา ก็จากที่ดูรีวิวนะครับสวนวังแก้วเนี่ยจังหวัดระยองเนี่ยจุดกางเต๊นท์ ก็จะมีบ้านบ้านพัก เลี้ยวขวาตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเลี้ยวขวานี้ใช่ไหม
เขาบอกแยกเลย แยกที่สอง
แยกสามแยกเลี้ยวขวา ก็มาถึงมาถึงทางแยกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปดูว่าจุดกางเต๊นท์จะเป็นยังไง สวนวังแก้ว ก็จะมีทั้งบ้านพักและมีจุดให้กางเต็นท์นะครับ
บ้านพัก
นี่นะครับเรือนเขียวบ้านชมทะเล อ่าวใหญ่ตรงไปอ่าวเทวาสถิต อะไรนะ อ่าวใหญ่ เรายังไงเอ่ย
อ่าวไทรใหญ่ มันมีหลายอ่าว
ก็ไม่รู้ดิเขา ให้กลางตรงไหนจุดกางเต็นท์ แถบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่มันสุดแล้วเลย
ต้องลงไปนู่น
เออ เดี๋ยวถามเด็กตรงนี้ นะ
นี่มันลงไปเนี่ย
เอ้น้องไอ้จุดที่เขากางเต็นท์มันตรงไหนครับเนี่ย ตรงไปนี่ได้ไหม เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวา อ๋อขอบคุณครับ
โอ้โอ้ได้ปะนะ
ก็ เมื่อกี้เลี้ยวผิดนะครับก็ต้องไปทางขวาด้านนี้ เมื่อกี้เราตรงมาปะ
ใช่
เลี้ยวขวามันจะไปอะไรเขาเรียกอ่าวพลับพลึงนะครับ อ่าวพลับพลึงจริงๆเราต้องมาอีกแยกนะนะ
ตรงไหนเนี่ย
สงสัย แยกแรกที่เราเข้ามาไม่ใช่ต้องแยกสองอันนี้
อันนี้แยกสอง
อ่า อ่าวพลับพลึง ตรงไปนี่ปะ โอเค เหม็นไม้ยางเลยเมื่อกี้ถอยถอยรถขึ้น ไปดูกันนะครับ เนี่ยทางลงก็จะชันๆหน่อยนะ ทางลงเข้าอ่าวจุดกลางเต็นท์อ๋อนั่นไงน่าจะใช่อันนั้นเปล่า
เออนี่แหละ
แต่จริงๆถ้าเข้ามาเล่นน้ำก็เขาก็คิดถึงเย็นนะเขาก็คิดแค่ห้ายี่สิบบาท ใช่ป่ะ นี่ไหม
ลองคิดไปก่อน
จุดกลางเต็นท์นู่นเขาก็มาเล่นน้ำกันมั้ง
ก็สวยอยู่นะ
สวยอยู่ ห้ามนำรถเข้าฝั่งนี้ นี่ไงจุดกางเต็นท์อยู่ฝั่งนี้มาถึงแล้วนะครับจุดกางเต็นท์ของ สวนวังแก้วนะครับ แล้วเขาไปติดต่อตรงไหน
ก็ข้างหน้า
อ๋อเหรอไม่มีจุดตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีก็ตรง
คือถ้าจะกางเต็นท์เราก็บอกเขาเงี้ยเขาก็มีขี่ดูมั้งตอนเย็นเขามาเก็บตังค์เหมือนในหาดเอลดีแน่เลยนี่นะครับจุดกางเต็นท์
รอ รอก็ถาม เออน่าเล่นนะเธอ
จุดกางเต็นท์ของสวนวังแก้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู ไปดูในรีวิวนะครับหรือไปสอบถามเจ้าหน้าที่ด้านหน้านะครับ ไปเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศด้านในให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับพาเพื่อนๆมาเดินดูจุดกางเต็นท์ของสวนวังแก้ว ระยองนะครับอยู่เขตน่าจะเป็นเขตของอำเภอแกลงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดให้กางเต็นท์ได้ตลอดแนว ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์อยู่ด้านนี้นะครับ มีห้องน้ำให้บริการอยู่ด้านโน้น ก็มีจุดมีโต๊ะมีอะไรให้ทำน่าจะทำกับข้าวได้ มีโต๊ะให้นั่งนะครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมากางอยู่ โอเคเลยน้ำก็ใสมากนะครับ ไปเดี๋ยวไปเดินดูชายหาดหน่อยว่าน้ำใสขนาดไหนส่วนจุดกางเต็นท์นี่ก็เลือกตาม น่าจะเลือกกางได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับเนี่ย ทุกจุดเนี่ยยาวไปนู่นเลยตรงนู้นจะมีคนกางเยอะนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินไปดูครับ แต่ตอนเนี้ยเดินไปดูที่ชายหาดก่อนขนาดไหน นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โห น้ำใสมากนะครับ ก็ เหมาะกับการมาเล่นน้ำเลยนะครับเนี่ยใสใสสะอาด ใสสะอาดมีโขดหินมีอะไรโอเคเลยนะครับ ก็เป็นจุดที่คลื่นไม่แรงด้วย เหมาะกับการมาเล่นน้ำมาพักผ่อนแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูจุดที่ คนกางเต็นท์เยอะๆด้านโน้นดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ไปครับก็เมื่อกี้เดินไปดูน้ำ ใส สะอาดมากนะครับก็เดี๋ยวไปดูตรงจุดที่นักท่องเที่ยวกางเต็นท์กันเยอะๆ เผื่อวันหน้า เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมา พาเด็กๆมาเล่นนะครับมากางเต็นท์ ก็มีเพื่อนๆนะมากางเต็นท์อยู่ที่นี่หลายคนละ ก็บอกว่าบรรยากาศดีนะครับวันนี้ได้มาเห็นกระตาตัวเองนะครับ นู่นครับก็ ทำอาหารได้ มี มีโต๊ะให้นั่งกินอาหาร นั่งทำอาหารได้นะครับบริเวณนี้ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นโซนที่มากางเต็นท์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ มาสอบถามนักท่องเที่ยวก็ก็คือถ้า มาไม่ค้างไม่กางเต็นท์นะครับ ก็คนละยี่สิบบาท ห้องน้ำก็โอเคเลยสะอาดนะครับ ดูแล้ว ก็มีจุดให้เล่นน้ำ สองจุด สามจุดนะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศดีเลย ถ้ามาปิกนิกมาแคมปิ้ง ก็ ทำอาหารมาเป็นกลุ่มนะครับ ก็บรรยากาศ น่าจะสุดยอดเลยนะครับ เดินมาทางจุดนี้ก็มีจุดที่คนกางเต็นท์เยอะนะครับ แล้วก็ จะเป็นอ่าวเล็กๆให้เล่นน้ำ บรรยากาศดี นี่นะครับ น้ำก็ใส สะอาด บรรยากาศก็โอเคเลย นี่นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเก็บบรรยากาศพอคร่าวๆ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ต้องเดินทางไปต่อนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับลุงน้ำตาลครับ พาเพื่อนๆมาเลาะดูจุดกางเต็นท์สวนวังแก้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับการมากางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ ก็ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวทะเลภาคตะวันออกกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้ลุงน้ำตาลลาไปก่อน สวัสดีครับ